เอาไปกินนำกัน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาเฮ็ดแนวกินเด้อครับเด้อ มื้อนี้ผมได้เมนูต้มบักหอยตำบักแตงนะครับ อันดับแรกผมก็ต้มน้ำนะครับผม ต้มน้ำแล้วก็เอาไข่ใส่ เกลือใส่นะครับ ตามสูตรโบราณครับ ตามสูตรโบราณ แล้วก็เอาหอยลงใส่ครับผม หอยจูบนะครับ หอยจูบ บ้านเจ้าเอิ้นหอยหยังเขาบ่ฮู้ดอก บ้านข้อยเอิ้นหอยจูบ นี่ ใกล้จะได้ชิมรสชาติแล้ว ตำบักแตงนะครับบัดนี้ อ้าว จั่ว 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 ปก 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 แหลกแล้วครับ แหลกแล้ว ต่อไป นี่ ตำแตงนรกนะครับ ตำแตงนรกเขาเรียกฉายาผมนะครับ ตำแตงอร่อยที่สุดในโลกครับผม แล้วก็แบบสุดยอดนะครับ ใส่มะนาวเข้าไปครับ มีดก็บ่เข้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บักนาวหยาบหรือมีดบ่เข้าวะ อ่ะ บีบ บีบเลย บีบเลย จั่งใดมื้อนี้ จั่งใด ของแซ่บของนัว ใส่เข้าไป นี่ ผงชูรส อัดเข้าไป มะนาว โอ้ย ปลาแดก โอ้ ปลาร้า ปลาร้าใส่เข้าไป จวด พรีเซนเตอร์ปลาร้าต้องเข้าแล้วนะครับ จั่ว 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 จั่งใด เป็นตาได้กินบ่ โอ้ หลุดมือซะเนาะ โอ้ หลุด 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 เออ หลุดง่ายแล้วครับ มันโดนเฮ็ดกินเองนี่มันต้องได้กินครับ บ่แม่นเฮ็ดแล้วเฮ็ดขว้ำเฮ็ดถิ่ม คือเขาเฮ็ดไม่ได้ครับ ไม่ได้ แบบนี้ไม่ได้ อ่ะ เอามา เป็นจั่งใด ฝีมือตำแตงขั้นเทพของผมนะครับ จั่งใดครับ เมนูประจำหลักครับตำแตง
มาครับ
พ่อพี่น้อง อ่ะ มา
มื้อนี้ผมก็ต้มหอย
อ้าว พ่อพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อบัดเด้อ
จูบ หวานผมไปงมมา
นี่
ฝั่งกุดเด้อครับเด้อ
สูตรเด็ดครับ ต้มหอยจูบ
ตำ ผมว่าสิตำบักหุ่งแหละ หาบักหุ่งบ่ได้
ตำแตงนรก
ตำแตงครับผม
นะครับ นี่
ตามสัญญา
ไม่อร่อยก็ไปโรงพยาบาลเลยนะครับผม ตำแตงของผมเนี่ย มา ไม่ต้องพูดมากหรอก จิ้มไปเลย หอยผมก็ใหญ่ๆ ครับ โอ้ย จะได้กินแต่ละหัวครับ แต่ก็แซ่บครับผม จั่งใด อ่ะ บ่ว่าหลายครับ พี่น้องทางใดได้กินข้าวกินน้ำกินตามปลาหยังกะกินข้าวกันครับ ผมขออนุญาตกินข้าวละ หิวข้าวแฮง
หอยจูบ
ไม่ไหวครับ ไม่ไหว
ผมเป็น
แซ่บบ่แซ่บกะ
หา
อยู่ที่คนเฮ็ดครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ
ได้ซ้ำนี่ละ บ่หลาย
เขาว่าเบิ่งแล้วก็จั่งใดก็กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมช่องน้อยๆ เด้อ
กินหมู่กัน
เฮ็ดคลิปเป็นซี้แหละครับ อยู่บ้านบ่มีงานเฮ็ดครับผม ก็พอได้เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวครับ เป็นมื้อๆ ครับผม เพื่อดังคือเพิ่น อ่ะ นะครับผม โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่มารับชมรับฟังนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะครับ สวัสดีครับ
ปีนี้เพิ่งได้กินหอยจูบครับ เพราะว่าอยากแฮง อยากได้ไปงมเองเลยครับผม นะครับ มากินกันนะครับ ต้มหอยจูบ ตำแตง แซ่บอีหลี